วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรืออีกพระนามหนึ่งคือ สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา ตามตำนานกล่าวว่า เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดศพเจ้าแก้วซึ่งที่วงคตด้วยอหิวาตกโรคขึ้นมาเผา ที่ปลงศพนั้นโปรดให้สถาปนาเป็นพระอารามนามว่าวัดป่าแก้ว เรื่องราวสำคัญในประวัติศาสตร์ของวัดป่าแก้วมีอยู่ว่า อุโบสถของวัดเคยเป็นที่ประชุมลับกำจัดขุนวรวงษาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์และเสี่ยงเทียนอธิษฐาน ในครั้งนั้นได้รับผลสำเร็จ จึงอัญเชิญพระเทียนราชาลาผนวดขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ โดยมีเนื้อหาจากบันทึกไว้ว่า เมื่อขุนวรวงษาธิราชและนางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ สมคบกันสำเร็จโทษสมเด็จพระยอดฟ้าพระราชโอรสของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เองแล้ว ขุนพิเรนทรเทพ ได้ร่วมกับขุนอินทรเทพ หมื่นราชเสน่หาในราชการ และหลวงศรียศ ปรึกษากันว่าแผ่นดินเป็นทุรยศควรจับขุนวรวงษาธิราชไปประหารชีวิตเสีย แล้วให้พระเทียนราชา ซึ่งทรงผนวดอยู่วัดราชประดิษฐานเป็นพระเจ้าแผ่นดินแทน ต่อมาจึงพากันไปเข้าเฝ้าพระเทียนราชา กราบทูลแผนการให้ทรงทราบ ก็ทรงเห็นด้วย ฝ่ายขุนอินทรเทพหมื่นราชเสน่หาและหลวงศรียศ เห็นว่าควรเสี่ยงเทียนว่าพระเทียนราชามีพระบารมีมากกว่าขุนวรวงษาธิราชหรือไม่ ขุนพิเรนทรเทพไม่เห็นชอบ แต่พระเทียนราชาทรงเห็นด้วย ค่ำวันนั้นทั้งหมดจึงไปยังพระอุโบสถวัดป่าแก้วเพื่อทำพิธีเสี่ยงทาย เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วก็จุดเทียนทั้งสองเล่มนั้น ฝ่ายขุนพิเรนทรเทพไปถึง เห็นเทียนขุนวรวงษาธิราช ยาวกว่าเทียนพระเทียนราชาก็โกรธ จึงบอกว่าไม่ให้ทำแต่ทำไมยังทำ และคายหมากดิบทิ้ง แต่หมากนั้น กลับทำให้เทียนขุนวรวงษาธิราชดับลง เป็นสุภนิมิตเหตุ คนทั้งห้าก็บังเกิดสมนัตยินดียิ่งนัก ขณะนั้นมีพระสงฆ์องค์หนึ่ง ครองไตรจีวรครบถือตาลปัตรเดินเข้าไปในพระอุโบสถให้พรว่า ท่านทั้งนี้จะได้ความสำเร็จมโนรสความปรารถนาเป็นแท้ ทั้งห้าคนก็นมัสการรับพรพระสงฆ์นั้นกลับออกมาก็หายไป สิบห้าวันต่อมา ขุนนางทั้งห้าก็กระทำการสำเร็จ โดยพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา กล่าวถึงเหตุการณ์ไล่ล่าในคลองสระบัว ที่ขุนพิเรนทรเทพได้สังหารขุนวรวงษาธิราชท้าวศรีสุดาจันทร์ และพระราชบุตรีของทั้งสองแล้วนำศพมาเสียบประจานไว้ที่วัดแร้งดังนี้ ฝ่ายขุนอินทรเทพก็เร่งให้พายรีบกระนาบเรือที่นั่งขึ้นมา แล้วช่วยกันเข้ากลุ่มลุมจับขุนวรวงษาธิราชกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ และบุตรีซึ่งเกิดมาด้วยกันนั้นฆ่าเสีย แล้วให้เอาศพไปเสียบประจานไว้ณวัดแร้ง ปัจจุบันวัดแร้งไม่เหลือสภาพความเป็นวัดให้เห็นแล้ว แต่ชาวบ้านก็ได้มีการสร้างศาลมีรูปหล่อแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ณศาลนางพญาแม่อยู่หัววัดแร้ง เป็นศาลสถิตดวงพระวิญญาณของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ประดิษฐานหุ่นเท่าขนาดคนจริงด้านในทรงเครื่องแบบนางกษัตริย์ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ากราบไหว้สักการะศาลแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ